สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าได้
ต้องมีค่ะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้
ยังไงคะ วันนี้เตรียมละ
เราสัญญากันแล้วว่าเราจะไปห้องน้ำมีใครถึง
รินไม่มีวันรัก special
ใช่ค่ะ on คืนนี้เลยทางแอปพลิเคชัน
คนแล้วห้องน้ำ
WeTV ค่ะสองทุ่มครึ่ง
ใช่ เราถึงทุกคนแต่เพียงเท่านี้
เรื่องราวมันรอบนี้เรามีพัฒนาการมีลูกขึ้นมาละ
บอกเลยว่า ซีรีส์ของเรา
ค่ะ
ยังมีอย่างต่อเนื่อง
อ่ะยังไงคะ
ก็
ทุกคนจะ
เป็นเรื่องราว
พร้อมที่จะพบกับซีรีส์เรื่องต่อไปหรือยัง
การเป็นครอบครัวละกันค่ะการอยู่ด้วยกันอย่างเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากขึ้นเพราะว่ามีตัวน้อยเข้ามา
เสียงกรี๊ดมาแล้ว เสียงปรบมือมาแล้ว
ในชีวิตใช่มี baby เข้ามา
baby ใช่ baby
เดี๋ยวเรารอสักครู่เดียวเพราะว่า
มันก็เลยเป็น ไม่ได้เล่าถึง part คนรักของคนสองคนแล้วค่ะ
รอมันไม่เรียน
มันก็เป็นเรื่องความรักของครอบครัว
ค่ะก็เลย เราถึงรอกันเลย
มีน้องเด็กเข้ามาในเรื่องเป็นไงยากไหมกับการทำงานเด็ก
เราเรื่องรอนะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราตกลงถึงแบบ 6 เรื่อง6 ราวด้วยกันก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับ
ยากไหมจริงๆว่าไม่ยากแต่แค่ เหมือนเราต้องพยายาม ทำความเข้าใจกับเขาแล้วสื่อสารกับเขาให้ได้มากที่สุด
เนาะเราจะได้เป็น น้องพี่เอกโอ้ย
ถ้าเขาเข้าใจคำพูดของเราหรือแบบ
แล้วก็
ปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเขาก็จะคล้อยตามเราได้ค่ะใช่
พี่เอก ใครที่แบบ ชื่นชอบผลงานของพี่ตรีนะคะก็ฝากติดแท็ก
อ่ะงั้นเปียโนรอบนี้กลับมา อันนี้เราจะกลับมาในมุมไหนในรอบนี้
เมอร์ซีโร่จริงด้วยเนาะ
เอียงข้างไม่ใช่
เดี๋ยวเรารอ
ไม่ค่ะคือกลับมาในมุมที่มีความสดใสมากกว่าเดิม
ไป ตอนนี้ พร้อมแล้ว
เพราะว่าแบบ move on จากน้องได้แล้วเราเข้าใจว่าน้องเขาแบบว่าได้เจอความรักที่ดีแล้วเราก็
เลิกมาด้วยค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ แต่
เออ
กลับมาครั้งนี้คือได้มาเลี้ยงหลานได้
ว่า เรา ปีนี้อย่างแน่นอน
อ่ะ
มาเลี้ยงน้อง
นะคะและขอให้ทุกคน
เออ
ๆใช่
ส่งเสียงดังๆให้กับ Frozen Valentine
เรียกได้ว่าเข้ามาช่วยรอบนี้จะเข้ามาช่วยครอบครัวเขาให้สมบูรณ์ขึ้นหรือเปล่า
ให้แบบกลมเกลียวมากขึ้น สมมติเขาจะทำงานหรือเขาจะไปทำการบ้าน
เออ
เราก็จะดูแลให้อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
เออ เออเพราะว่าเราที่เราเขามีความแบบว่าคุณลินเขามีความแอบหึงหึงเรานิดนิด
ตอนนี้เข้าใจแล้ว ตอนนี้เข้าใจ
เอ
ไม่เข้าใจแล้ว
แล้ว
อ
คือต้องมีพี่เลี้ยงค่ะ ถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ย เราจะไม่มีจังหวะ
ทำกันบ้านเหรอ
จังหวะทำอะไร
ฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ยแม่
เอ อขอ อ่ะแล้วความหวานเรามันจะเป็นยังไงรอบนี้
จริงๆหนูว่าความหวานก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ทุกคนอาจจะคิดว่าพอมันมีลูกแล้วอ่ะ เราอาจจะต้องโฟกัสลูกเลย
อืม
ถ้าเราเล่นเอาพี่เลี้ยงมา
ก็ถูกไงแม่เราต้องเรียกพี่ขวัญลินมาช่วยเลี้ยงใช่มันก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันยังไงก็ต้องมีเติมความหวานกันบ้างใช่
เอ อ เออ
คู่รักมันถึงจะได้แบบครองคู่กันไปนานๆ
เออยังไงคะแล้วคุณลินล่ะคะ
ก็ โอดีค่ะ หมายถึงว่า เราต้องมีเติมหวานกันบ้าง
อ่า
เราไม่ใช่แบบว่ามีลูกเราจะให้โฟกัสอะถูกแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีจุดที่ต้อง
แล้วรอบนี้ตรวจการบ้านคือคะแนน พุ่งหรือเปล่า
11เต็ม10ให้11เลย
เอ
เอ
เต็ม 10
อ
อ
ให้11อ๋อเกินไป 10
เก
ไม่เพิราะว่าไม่ได้ทำมา 9 เดือนแล้ว
นไปหนึ่งเกินไปหนึ่ง
เออแล้วพี่ขวัญลินยังไงเราต้องมาอยู่ท่ามกลางตรงนี้ยังไง
ก็ยินดีกับน้องเขาเพราะว่าเราก็มีความรักเหมือนกัน
เอออ่ะแสดงว่ารอบนี้ก็กลับมาพร้อมกับความสดใสเหรอ
เออ
มีความสดใสกับพี่กระเป๋านิดนึงก็เลยจะถึงวาเลนไทน์แล้วให้มีความรักสักนิดนึงหน่อย
เออ
จีบตอนนี้ทันวาเลนไทน์นะคะ
ขายเลย
เออขายเลย
ขายของ
ขาย
ขาย
เลย
เลย
เลยอ่ะให้ฝากหน่อยกับแฟนๆหน่อย
ค่ะก็ฝากตัวรินไม่มีวันรักตัว special ของพวกเรานะคะเป็นสองตอนพิเศษที่เราเนี่ยจะส่งตัวละครกลับสู่นิยายแบบจริง ๆแล้ว ก็ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนได้ดูอ่ะทุกคนจะอมยิ้มไปกับพวกเรา ไม่อมยิ้มเลยเหรอเรียกว่ายิ้มไม่หุบ สามารถดูแบบ fast track ได้เลยสองตอนทางแอปพลิเคชัน WeTV ค่ะ
ค่ะ
ฝากไปหมดแล้ว ค่ะก็ฝากติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะเรียกว่าเป็น ภาคจบจริงๆแล้วสำหรับรินไม่มีวันรักนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ on วันนี้คืนนี้ที่แอปพลิเคชัน WeTV ค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่ะแล้วยังอยากจะขายไหมคะ
หนูขายเลย
พาเซลไหม
hard sell ไหมเหรอคะก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ เพราะว่าผลงานนี้เป็นผลงานที่ทุกคนตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็พี่ๆก็คือแบบทุ่มเทมากๆเลยเพราะว่าหนูก็เห็นผ่านกองมา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้แบบประทับใจมากๆ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่หนูรู้สึกว่า น่าจะติดตราตรึงใจกับคนไทยไป ไม่ใช่แค่คนไทยทั่วโลกเลยใช
อินเตอร์แฟนด้วย
รวมถึงพ่วกเราด้วย
ใช่
ก็จะแบบจบแบบด้วยความอบอุ่นนึกถึงเมื่อไหร่ก็จะคิดถึงพวกเรา
เออแล้วถ้าอยากนึกถึงแล้วอยากให้มันมีต่อไปอีกกับปีนี้มีโอกาสไหม
ก็คิดว่ามีแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เออแล้วสองคนนี้จะฝากไหมมีมีอะไรต่างประเทศอีกหรือเปล่า
ค่ะก็เราก็ยังมีไป fan meet หาแฟนๆ inter fan ต่างประเทศก็ยังมีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยที่เราไปเจอแฟนๆอยู่ค่ะแล้วก็รวมถึงผลงานอื่นๆ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังทำกันอยู่
ใช่ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ถ้าฝากผลงานส่วนตัวไหมคะ
อ๋อ ก็ตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้เราเป็นศิลปินค่าย Love Eat Entertainment นะคะ ก็สามารถติดตามผลงานอื่นๆ ในด้านของเพลงได้เหมือนกันนะคะ ก็ปีนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีเพลงออกมา ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อุ๊ยรอติดตามรอติดตาม
แต่หนูเพลงออกมาแล้วนะ เดี๋ยวแค่เธอฝากพี่ๆไปเล่นด้วยนะคะ
อะไรนะคะเดี๋ยว
เหลียวเหลียวแค่เธอ
เดี๋ยวให้เธอ
เดี๋ยว สักหนึ่งท่อนไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยโลกเต็มที่
จะเอาแค่เธอคนเดียว จะยอมแค่เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครนอกจากเธอ บอกรักทุกคืนทุกวัน เก็บเอาไปฝันละเมอจะคิดเหมือนกันบอกฉันให้รู้ทีนะเธอ
โอ้หนูแต่งเองป่ะ
เพลงน่ารักแต่งเองแต่งเอง
จริงๆเมื่อกี้พี่จูต้องส่งแบบ
จูเป็นเปียโน
let's go เปล่าเนาะ
เออ T-Pop Stage Let's Show ค่ะ เดี๋ยวเอาไป ขึ้น T-Pop
T-Pop Stage
เอ
แล้ว
อ
T-Pop Stage
เรียกได้ว่าเดี๋ยวแฟนๆเราติดตามผลงานทั้งสามคนได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ